ได้เลยครับครับอยู่หมายเลขเดียวพอ หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งให้พี่น้องครับสวัสดีบ้านปากพัฒนานะครับสวัสดี มาว่าไงขอเสียงคนเชียงใหม่กันแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับขอ สวัสดีขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับการที่มาต้อนรับเอาว่าไงขอเสียงคนเชียงใหม่หน่อยแล้ว ถึงทุกคนมากๆเลย ขอโอกาสใช้เสียง ประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ชาวสันทรายสักเล็กน้อยครับวันที่หนึ่งกุมภาจะมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญก้าวไกลพรรคประชาชนส่งคุณพันอาจชัยรัตน์หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนให้ลูกหลานคนเชียงใหม่เด็กมงกรเด็กมชที่ได้มีโอกาสไปเรียนรู้ถึงประเทศเดนมาร์กถึงสแกนดิเนเวียกลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ชาวสันทรายชาวตลาดเจดีย์แม่ครัวอีกสักครั้งหนึ่งจะได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ขอบคุณมากอย่าลืมหนึ่งกุมภานี้ สำคัญมากๆคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเข้าใจดีว่าพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานอยู่ในการต้องมาค้าขายเป็นวันเสาร์ลูกค้าก็เยอะ ช่วยกันวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ว่าคูหาที่จะต้องไปกาอยู่หนใดอยู่ที่ไหนไปกากันตั้งแต่เช้าตื่นแต่เช้าไปกาเบอร์หนึ่งประชาชนเอาแบบเน้นๆแล้วค่อยกลับมาค้าขายกันถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนยังรักยังคิดถึงอดีตพรรคก้าวไกลยังรักยังคิดถึงผมอย่าลืมไปทำเหมือนอย่างที่พี่น้องเคยทำมาแล้วมาครั้งนี้ไม่ได้ขออะไรมากมายขอในสิ่งที่พี่น้องชาวเชียงใหม่เคยทำสำเร็จมาแล้วคราวที่แล้วให้คะแนนเรามาสี่แสนกว่าคะแนนขอให้ ส่งพวกเราเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของเชียงใหม่ส่งพวกเราเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยส่งคุณ ดูอยู่ว่าฟังผมอยู่หรือว่า ส่งคุณจีนไปเป็นสสที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งของประเทศไทย เขตที่ได้คะแนนมากอันดับหนึ่งคือเขตนี้ หกหมื่นสองพัน คะแนน ขอให้หมายเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจะได้ไม่ได้ครับพี่น้อง แปดโมงเช้าคูหาเปิดช่วยกันไปเลือกตั้งกันเยอะๆทำให้ได้เหมือนอย่างสองปีที่แล้วถ้าพี่น้องประชาชนยังเชื่อว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนสองกุมภานี้ได้นายกคนใหม่ให้พี่น้องชาวเชียงใหม่แน่นอน แต่ในขณะเดียวกันผมทราบดีว่าการเลือกตั้งระดับชาติกับเลือกตั้งอบจก็ไม่เหมือนกันถ้าพี่น้องชาวสันทรายไม่ออกไปเลือกตั้งเหมือนตอนเลือกตั้งระดับประเทศก็มีสิทธิ์ที่เราจะพ่ายแพ้เพลี่ยงพล้ำได้เหมือนกัน ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าเชียงใหม่เปลี่ยนไปแล้วยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วความท้าทายเปลี่ยนไปแล้วศักยภาพเปลี่ยนไปแล้วขอให้นายกอบจได้เปลี่ยนกับเขาสักทีหนึ่งครับพี่น้องครับ การเลือกตั้งอบจครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่เข้มข้นต่างคนต่างมีข้อดีมีข้อเสียเราไม่หาเสียงแบบโจมตีกัน เรากำลังจะบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเชียงใหม่ผ่านในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้วพี่น้อง ยี่สิบห้า ปีนี่คือหนึ่งในสี่ของศตวรรษแล้วเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันพาเรามาใน ยี่สิบห้า ปีตั้งแต่ต้นศตวรรษมันจะพาเราไปสู่อนาคตไม่ได้เราแค่อยากจะเสนอตัว ว่าเรามีตัวแทนเรามีทีมงานที่ทำงานเป็นทีมที่เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่มากกว่าก็แค่นั้น ถ้ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ให้นายกคนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่ลองมาจอบตอบโจทย์ดูว่าเรื่องไฟป่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องขยะเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องการคมนาคมถ้าเราทำการแบบใหม่ๆทำงานกันแบบไร้รอยต่อแบบที่ภาคอื่นทำไม่ได้สสเจ็ดคนอยู่กับพรรคประชาชนจากสิบคน จะให้ทำงานอย่างไร้รอยต่อระหว่างการเมืองระดับชาติกับการเมืองแบบท้องถิ่นคนนี้เขาเป็นสสจริงๆแล้วมันมีงบประมาณเขามีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าและผู้แทนประชาชนในสภาคนที่มีงบประมาณคือนายกอบจ งบประมาณพวกนี้ก็คือหยาดเหงื่อแรงงานภาษีของพวกท่านทั้งนั้น ให้พวกเขาได้ประสานงานการทำงานกันอย่างไร้รอยต่อและพาเชียงใหม่เข้าสู่ยุคสมัยใหม่สักทีหนึ่งครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องฟังแล้วเข้าใจเราไม่ได้มาปราศัยทำลายล้างซึ่งกันและกัน อีกคู่แข่งก็เข้าใจดีว่าเคยมีคุณูปการกับเชียงใหม่มาในอดีตเหมือนกันเรากำลังบอกว่าไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครเรากำลังบอกว่าใครเหมาะกับใคร ใครเหมาะกับยุคสมัยใหม่ที่มากกว่าก็แค่นั้นเป็นการเมืองแบบสร้างสรรค์เป็นการเมืองสมัยใหม่ที่ไม่ได้ต้องการจะโจมตีกันและกำลังบอกกับพี่น้องประชาชนว่า ประชาชนคือเจ้านายของพวกเรา มันไม่ใช่ว่าลงพื้นที่มาแล้วบอกว่าเคยเปลี่ยนใจไปพรรคไหนแล้วให้ไหลกลับไปพรรคนู้นพรรคนี้ ประชาชนตื่นแล้ว ชาวสันทรายตื่นแล้ว ชาวเชียงใหม่ตื่นแล้ว สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยด้วยตัวเองได้ นโยบายแต่ละคนนี้ นโยบายแต่ละคนอาจจะไม่แตกต่างกัน แต่ถ้าพูดเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยี การแก้ไขปัญหาท้องถิ่นแบบใช้นวัตกรรมช่วย ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาที่จะต้องมีการ coding นวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานคนค้าคนขายสู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาจากต่างชาติประเทศจีนประเทศต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งการดูแลสูงอายุ คนที่จะดูแลครอบครัวท่านได้ และนโยบายไม่ได้เขียนอยู่แค่ในโบรชัวร์อย่างเดียว ไม่ได้เขียนอยู่ในโบรชัวร์อย่างเดียว แต่ทำมาแล้วตลอดชีวิตเขาคือเด็กบงปอดคนนี้พี่น้อง คือเด็กมอเชียงใหม่คนนี้ คือหลานป้าคนที่ขายหนังสือพิมพ์อยู่ในตลาด เขาคือคนเชียงใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เข้าใจปัญหาในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องได้ เพราะฉะนั้นถ้ายุคสมัยกำลังจะเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ก็ขอให้นายกอบจคนใหม่ ให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ ให้กับพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของเชียงใหม่พรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทย เขตที่มีการเลือกตั้งได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ขอหมายเลขหนึ่งเป็นคำตอบสุดท้ายของพี่น้องชาวสันทรายได้หรือไม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะลงไปทักทายถ่ายรูปกันให้หายคิดถึง และเข้าไปในตลาดด้วย และฝากสจทั้งสามคนเบอร์หนึ่งเหมือนกันหมด อันนี้ก็เรียกว่าฟ้าลิขิตแล้วเนี่ย คือหนึ่ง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 มันหมดเลย พี่น้องจะได้ไม่ต้องจำหมายเลขอื่นลืมหมายเลขอื่นไปได้เลย ขอหมายเลขหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวจะลงไปทักทายถ่ายรูปกันให้หายคิดถึง แต่ยังไงถ้าพี่น้องฟังดูแล้วเข้าใจ โอเค ยุคสมัยมันเปลี่ยน อยากได้นายกคนใหม่ ช่วยกันเป็นประชาสัมพันธ์เป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้ผมได้ไหมครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องบอกไม่อะฉันยังอยากจะฟังมากกว่านี้ ฉันอยากจะคิดมากกว่านี้ ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ เชิญชวนพี่น้องรอฟังดีเบตนายกอบจ เห็นบอกว่าที่มหาวิทยาลัยคณะรัฐศาสตร์เขาจะจัดดีเบตทั้งสามเบอร์ ดูซิว่าใครที่จะไปดีเบตประชันวิสัยทัศน์ใครที่ไม่ไป ถ้าใครที่ไม่ไปขนาดยังไม่ได้รับเลือกตั้ง ประชาชนเรียกร้องให้ไปดีเบตยังไม่ไปเลยครับพี่น้อง อย่างนี้เวลาเรียกใช้แล้วจะใช้ได้หรือไม่ ยังมีวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมวาระเชียงใหม่ก็จะมีการประชันวิสัยทัศน์ของคนที่เสนอตัวมารับใช้พี่น้องประชาชน คนที่จะมาเสนอตัวรับใช้ประชาชน แต่ไม่ยอมไปให้ประชาชน ให้สภาพลเมืองตั้งคำถาม อย่างนี้ผมถือว่าใช้ไม่ได้ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง อยากจะลองวิเคราะห์ อยากจะลองฟังดูอีกสักครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งบอกฉันจะกาเบอร์นู้นกาเบอร์นี้ไม่เป็นไร รอฟังวิสัยทัศน์รอฟังดีเบตจากนายกก่อนครับอ่ะเดี๋ยวเราลงไปเจอกันข้างล่างครับขอบคุณมากครับ